รู้จัก The Barmaley รูปปั้นเด็ก 6 คนใจกลางสมรภูมิสตาลินกราด The Barmaley เป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการของน้ำพุในเมืองวาโกกราดในรัสเซีย ซึ่งแต่เดิมเมืองนี้มีชื่อว่าสตาลินกราดชื่ออย่างเป็นทางการของน้ำพุคือ Children Khorovod มีรูปปั้นรูปเด็ก 6 คนจับมือกันเป็นวงกลมร่ายรำโคโลโวตรอบจระเข้ซึ่งเชื่อกันว่าน้ำพุดั้งเดิมได้รับการติดตั้งในช่วงทศวรรษที่ 1930 เมื่อสหภาพโซเวียตได้รับการประดับประดาด้วยสถาปัตยกรรมกลางแจ้งต่างๆรวมถึงน้ำพุที่คล้ายกันซึ่งออกแบบโดยประติมากรโรมูไอออตโกน้ำพุบาเมรีเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากภาพถ่ายหลายภาพในเดือนสิงหาคมปี 1942 โดยเอ็มมานูเอล เอฟซิริคินที่เปรียบเทียบการสังหารหมู่ในสตาลินกราดเมื่อทหารของเยอรมนีเปิดฉากบุกสหภาพโซเวียตกับภาพของเด็กที่กำลังร่ายรำอย่างมีความสุขและรูปปั้นนี้ยังได้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Enemy at the Gate ในฉากซุ่มยิงของตัวเอกอีกด้วย